สวัสดีครับอยู่กับผมนุร้อยเอ็ด channel ครับมื้อนี้นุร้อยเอ็ดพาแซ่บนะครับสิพามากินตำซั่วปลาหมึกนะครับผมนี่ปลาหมึกโตก็ได้กินนะครับผมปลาหมึกตำซั่วปลาหมึกนะครับผมมาครับแซ่บๆด้วยกันนะครับตำซั่วปลาหมึกนะครับผม บ่ได้กินโดนแล้วนะครับปลาหมึกอ่ะ นี่ ปลาหมึกตัวขาวๆใส่เลยครับผักแก้มก็มีผักอัน นี่ครับใบบัวบกนะครับไอ้ มะเขือเปราะนะครับผม มา ลองปลาหมึกก่อนเลย อืม มีมะระพร้อม อืมแซ่บพี่น้อง ตำซั่วนะครับ ตำซั่วปลาหมึก ปลาหมึกเส้นเอ้ยปลาหมึกเส้นอ่อนพะนะข้าวปุ้นเส้นอ่อนครับ อืม ครับ ตำใส่บะกอกครับตำใส่บะเขือส้ม บะเขือหน่อย นะครับ ทางเจมีหนอน <laughs> อืม ผ่าน หลังเลิกงานครับ ข้าวแลง อืม ปลาหมึกครับ ใส่ลงไป แซ่บๆหลังเลิกงาน แก้เมื่อยครับแก้เมื่อย อืม ตำพริกแห้งครับมื้อนี้ครับ พริกสดหมด มะละแก โอ้ พริกแห้งมันละเผ็ดนะครับ อืม อืม มะเขืออ่อนดีครับ ซื้อมาหลายมื้อแล้ว กินกับแจ่วกะปิเนาะคือสิแซ่บ อืม ผักกัน ใบบัวบกแก้ช้ำใน อืม <coughs> คัก คักขนาด ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อก็สงกรานต์กลับบ้านตัวครับบัดนี้ ไปพ้อกันพู้นละอยู่ร้อยเอ็ด หาแนวเฮ็ดกิน เวลามันแก่ผมก็เลยพาเอิ้นในมันออก อ๋อ เหงื่อแตก เผ็ด <laughs> คือว่าล่ะ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ อืม เผ็ดน้ำตาไหล ของแท้ พริกแห้งของแท้อยู่แล้ว อืม นั่นตัวว่าแล้ว หนอน อืม เออน้ำตาแตก น้ำตาแตกครับผม อืม โอเคนะครับ น้ำตาแตก แซ่บหลายครับกับเมนูนี่อ่าตำซั่วปลาหมึกนะครับผมกะคิดอยากนะครับก็ได้ให้กินนะครับผมกะผมก็อิ่มแล้วจังไดก็ตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์อ่ากดติดตามให้นุร้อยเอ็ด channel นำเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลากันไปก่อนหายแล้วครับเอาไว้ เผ็ดแซ่บเผ็ดนัวน้ำตาไหลบ๊ายบายสวัสดีครับ